สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอา FC ที่รักทุกๆท่านนะคะ เป็นจังใดอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะเมื่อนี้ยายลินก็มานั่งแพแวอยู่ในสวนหลังบ้านพี่น้องจ๋า อากาศดีๆลมบ่แฮงปานใดพี่น้องอาการภูมิแพ้ยายลินก็ ดีขึ้นเพราะว่าวีคนี้ฝนตกเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ยายลินมีข่าวดีสิมาบอกพี่บอกน้องเด้ มาอัปเดตอาการป่วยของยายลินให้ฟังพี่น้องก็สิบ่อยากฟังดอกว่าเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นจั่งใดแต่ว่ามันเป็นจั่งซี้เรื่องราวน่ะพี่น้องอดสาฟังให้มันจบเด้อค่ะเด้อเพื่อว่าสิเป็น ข้อมูลดีๆให้พี่ให้น้องสำหรับผู้ใดที่เป็นโรคแบบที่ยายลินเป็นนะคะเพราะว่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะน้ำตาลในเลือด น้ำตาลในเลือดสูงเนาะค่ะเนาะค่ะซึ่งคลิปก่อนๆพู้นยายลินเคยเฮ็ดคลิปบอกไว้แล้วว่าเป็นหยังยายลินจั่งค่อยดื่มบ่ได้ เป็นหยังยายลินจั่งค่อยป่วยยายลิน เป็นเบาหวานในขั้นที่2ซึ่งก็ยังบ่ทันได้รุนแรงปานใดเนาะค่ะเนาะยังมีโอกาสที่สิได้ดูแลเจ้าของปรับตัวให้ทันโลกณจุดนี้ ดังนั้นแล้วครั้งสุดท้ายที่ยายลินไปหาหมอมานี่ หมอตรวจเลือดยายลินครั้งสุดท้ายซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีนะคะว่าตลอดระยะเวลา3เดือนกว่าๆที่ยายลินปฏิบัติตัวมานั้นได้ผลดีมากน้อยแค่ใดที่ยายลินกินไข่ต้มกับกาแฟดำยามมื้อเช้าบ่กินอาหารเช้านะคะย่อเวลาอาหารยามมื้อเช้าไปใส่ตอนเที่ยงเที่ยเดียวนะคะแล้วก็กินข้าวน้อยลงผักที่ยายลินกินประจำทุกมื้อเป็นไปได้นะคะทุกมื้อก็คือเป็นกะหล่ำหรือว่าบรอกโคลีแล้วก็เห็ดชนิดต่างๆลวกก็ได้ผัดก็ได้นะคะบรอกโคลีนี่จะเป็นลวกกินกับน้ำพริกเฮาก็ได้น้ำพริกปลาทูก็ได้แล้วสิ่งที่ยายลินบ่กินเลยก็คือผงชูรสยายลินค่ะ งดกินผงชูรสโดยสิ้นเชิงแล้วก็บ่กินอาหารที่ใส่น้ำตาลหรือว่าปรุงกับข้าวยายลินก็บ่ใส่น้ำตาลนะคะค่ะดังนั้นแล้ว ตลอดระยะเวลา3เดือนกว่ามานี้ผล ตรวจเลือดของยายลินเป็นหน้าที่พอใจของคุณหมอค่ะแล้วก็น้ำตาลในเลือดของยายลินก็บ่มีแล้วนะคะอาการเบาหวานก็ลดหย่อนลงยายลินบ่มีอาการเหนื่อยล้าหอบหายใจบ่ถึงท้องแบบเก่าก่อนน่ะยายลินบ่มีแล้วพี่น้องแล้วเรื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆบ่ว่าสิเป็นไวน์ขาวไวน์แดงหรือว่าเหล้ายาปลาปิ้งแนวอื่นยายลินก็ ทอนลงมาให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่สิน้อยได้นะคะค่ะซึ่งคุณหมอก็บอกว่าคุณสามารถดื่มได้แต่ว่าอย่าดื่มหลายซึ่งแม่นว่าหมอสิเปิดโอกาสให้ยายลินดื่มแต่ยายลินก็บ่ดื่มถ้าจะดื่มก็คือ เวลายายลินไปออกเดทกับผู้บ่าวยายลินดื่มอยู่พี่น้องเทื่อละแก้ว2แก้ว บ่เกิน3นะคะอนุญาตให้เจ้าของดื่มได้ส่ำนี้พี่น้องจ๋าดังนั้นแล้วการที่เฮาปฏิบัติโต เรื่องดื่มเรื่องกินเรื่องอาหารต่างๆเนี่ย ลด การทำกับข้าวจากน้ำมันพืชนะคะ ยายรินใช้น้ำมันจากอาหารสัตว์ <laughs> อาหารสัตว์ว่าซั่นจากเนื้อสัตว์นะคะ อย่างเช่นไก่หมูที่มีมันอยู่ในโตเขาอยู่แล้ว ยายรินก็เอามาลวนให้น้ำมันเขาออก แล้วก็ผัดผักแห้งๆกินแบบนั้นล่ะพี่น้อง ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับร่างกายของเฮาเนาะค่ะเนาะ คอเลสเตอรอลต่างๆ หรือว่าไขมันในตับของยายรินก็ลดลงหมดซุอย่างทุกอย่างที่เคยแย่เมื่อ2ปีก่อนนั้น ยายรินเป็นลมคาหม้องเฮ็ดงานแล้วก็อาการป่วยของยายรินมันพุ่งขึ้นสูงหลายอย่างพี่น้อง ตอนนี้ยายรินสามารถควบคุมอาการต่างๆได้ แล้วก็ควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ แล้วก็ไขมันในเลือดของ ไขมันพอกตับของยายรินก็ผ่อนลงพี่น้อง จากอาหารการกินที่ยายรินผ่อนลงนี่ล่ะค่ะ แล้วก็มากินอาหารสุขภาพมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องออกกำลังกายยายรินบ่สามารถที่จะกระโดดเชือกได้เหมือน2ปีที่แล้ว ยายรินคิดฮอดเชือกหลายพี่น้องคะ ส่วน ออกกำลังกาย เบาๆอย่างอื่น อย่างเช่นฝึกโยคะโยหยังนี่ยายรินก็ยังเฮ็ดอยู่ แต่ว่าก็ได้บ่เต็มที่พี่น้อง แต่ว่ายายรินก็ฝึกออกกำลังกายเบาๆเอาเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับตัวเฮา เรื่องโดดเชือกยายรินต้องพักไว้ก่อน เพราะว่าต้นขาของยายรินบ่โอเคบ่ดี พี่น้องจ๋าอายุเฮาก็หลายขึ้น สิ่งที่เฮาเฮ็ดมันเป็นการ กระแทกกับกระดูกเฮาเกินไป เสี่ยงเกินไปนะคะ สำหรับผู้ที่สุขภาพบ่ดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนที่ยายรินโดดเชือกยายรินก็บ่รู้ว่าเจ้าของป่วยพี่น้องค่ะ ยายรินก็เลยต้องมาหยุดตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็การออกกำลังกายต่างๆอย่างอื่นยายรินก็หาแบบที่บ่ต้องกระโดดหรือว่า เฮ็ดให้มันแพ้ต่อกระดูกของเฮาเนาะค่ะเนาะ ยายรินก็ใช้วิธีอื่นเอา ดังนั้นแล้วยายรินก็เลยอยากเอาข่าวสารตรงเนี้ยมาบอกพี่บอกน้องว่าสิ่งที่ยายรินเฮ็ดลงไปนั่น มันเป็นผลดีกับร่างกายของเฮาทันตานะคะ ภายใน3เดือนกว่าๆจากน้ำหนักยายริน65กิโลเหลือ58 59ซึ่งเขาลงโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะว่ายายรินกิน ลวกบรอกโคลีกับเห็ดหรือว่าผัดเห็ดผัดบรอกโคลีกินอยู่จั่งซี้สลับกันกับอาหารทะเลเนื้อหมูเนื้อไก่กินสลับกัน1สัปดาห์ต้องให้มีอาหารชนิดนี้ในแต่ละมื้อในแต่ละเวลาของอาหารของเฮานะคะ ส่วนข้าวยายรินก็กินข้าวกล้องกินผสมข้าว หรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมข้าวขาวเนาะค่ะเนาะจากที่เป็นคนกินจุยายรินก็ทอนลงมาเหลือหน่อยนึงค่ะอย่างเช่นข้าวเหนียวนี่ยายรินกินเทื่อละเป็นกล่องพู้นเด้พี่น้องน้ำตาลในข้าวเหนียวมันก็หลายเนาะค่ะเนาะหมอก็ให้ลดลงมาอย่างน้อยก็อย่างหลายก็บ่เกิน1 หน่วยไข่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายรินก็กินหลายกว่านั้นอยู่ดอก แต่ว่ายายรินบ่ได้กินข้าวเหนียวทุกมื้อ ณ ปัจจุบันนี้ ส่วนก๋วยเตี๋ยวที่เป็นแป้งเป็นเส้นต่างๆ ยายรินก็เฮ็ด เมื่อก่อนเคยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้ลูกกินอาทิตย์ละครั้งนะคะ เดือนหนึ่งก็ 3-4 เทื่อเนาะค่ะเนาะ กินแต่ก๋วยเตี๋ยวแป้งสะสมหลาย บัดทีนี้ยายรินก็ลดลงมาเหลือเดือนละเทื่อสองเทื่อ ก็กินกับลูกเทื่อละถ้วย พี่น้องคะ อดบ่ได้ ยายรินอดบ่ได้ ยายรินก็กิน แต่ว่าสัดส่วนทุกอย่างที่ยายรินกิน ยายรินก็ลดตามสัดตามส่วนต่างๆ ซึ่งผลที่ออกมา ณ ปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากๆ ในความพยายามของยายรินนะคะ ดังนั้นแล้ว FC หลายๆ ท่านที่มีน้ำตาลในเลือดสูง หรือว่าเป็นเบาหวานในขั้นที่ 2 นะคะ สามารถเฮ็ดตามกับที่ยายรินเฮ็ดได้นะคะ ยายรินเอาความรู้ดีๆ เอาประสบการณ์ดีๆ มาแบ่งมาปันให้พี่ให้น้องได้เอาไปเฮ็ดนำนะคะ ซึ่งมันบ่ได้เป็นอันตรายกับร่างกายของเฮา กลับได้ผลดีเกินคาดอีกต่างหาก ยายรินก็มีความรู้สึกดีกับเจ้าของกับสุขภาพ ณ ตอนนี้นะคะ แต่ว่ายายรินก็ยังต้องกินแบบเก่าๆ นี่ต่อไปคือเก่า เพราะว่าเบาหวานสามารถกลับมาโจมตีเฮาเมื่อใดก็ได้ ถ้าเฮายังบ่ควบคุมในการกิน การดื่ม การหลับ การนอนของเฮาเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นแล้วเฮาต้องรู้ทันโรค รู้ทันทุกสิ่งอย่างที่อยู่ในรอบกายของเฮา บ่ว่าสิเป็นอิหยังก็แล้วแต่ค่ะ คลิปนี้ยายรินก็เลยเอามาฝากมาต้อน FC ที่รักทุกๆ ท่านที่รับฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ว่าอาการป่วยของยายรินดีขึ้นค่ะ จากอาหารการกินที่ยายรินคัดทอนลงมานี่ล่ะค่ะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ และสิเป็นกำลังใจดีๆ ให้พี่ๆ เพื่อนๆ ที่เป็นเบาหวานในขั้นที่ 2 หรือว่าน้ำตาลในเลือดสูง หรือว่าไขมันพอกตับอยู่นะคะ ผู้ใดเป็นอยู่ก็สามารถเอารายละเอียดกับยายรินนี่ไปปฏิบัติได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวเฮา เฮาสามารถเฮ็ดได้ด้วยตัวเอง เฮาก็สิได้มีสุขภาพที่ดี มีอายุยืนยาว เอนจอยชีวิตไปได้อีกโดนเติบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีมาฝากมาต้อนหลายเติบพี่น้องจ๋า จั่งใดก็ขอให้พี่ให้น้องดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมทุกๆ คลิปนะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย